ตอนนี้ครับเราก็ อีกไม่ถึง300เมตรนะครับเราก็จะถึง เกาะโหลนกันนะครับตอนนี้เนี่ยออกมาได้ประมาณเกือบๆ1ชั่วโมง ระหว่างนี้เราก็ จะมาทดสอบ ความเร็วนะครับของเรือทัวริง17 ฟุตกันนะครับว่า จะทำความเร็วได้ประมาณเท่าไหร่บนทะเลเปิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองอัดแบบแรงๆนะครับถ้าที่แรงผมจะไหวนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบางคนมีกำลังมากกว่าผมก็อาจจะได้ความเร็วมากกว่านี้ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ 5.1 พอตัวเรือได้ ออกไปแล้วนะครับมันก็จะพุ่งได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 7.8 กล้องก็จะเอียงๆหน่อยนะครับ 8.7 นะครับ โอเค ที่ทำได้เมื่อกี้นะครับ 8.5 ตอนนี้ 8.8 นะครับ ก่อนที่จะทดสอบพายเนี่ยทำได้ประมาณ 9.4 นะครับรอบเมื่อกี้อาจจะถูกแรงดึงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำได้ประมาณ 8.4 นะครับ ก็สำหรับความเร็วระดับนี้พายข้ามเกาะนะครับก็ทำได้ ไม่เร็วเลย นั่นก็คือเกาะ ระยะทาง 8 กิโลเมตรเนี่ยเราก็ใช้เวลาแค่ ไม่เกิน 1 ชั่วโมงถ้าเราพายด้วย max speed นะครับแต่ว่าของผมเนี่ย พายชิวๆแบบนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 5.2 ครับก็เร็วขึ้นอีกประมาณเกือบๆเท่าตัว โอเคครับจากการทดสอบวันนี้ก็ได้เห็นว่าเรือทัวริงตัวนี้นะครับ 17 ฟุตลำนี้เนี่ย เหมาะมากๆสำหรับการพายออกทะเล หรือว่าพายทางไกลนะครับเหมาะมากๆเรามาดูภายในห้องโดยสารนะครับว่าจุดต่างๆของเรือทัวริง 17 ฟุตลำนี้เนี่ย มีการใช้สอยอะไรบ้างนะครับเริ่มจาก ฝาทางด้านหน้าสุดนะครับก็เป็นช่องเก็บของมีทางด้านหน้านะครับและด้านหลัง ตรงนี้ซึ่งข้างหลังเนี่ย ไม่ได้ไกลนะครับคือเราสามารถเอี้ยวนะครับแล้วก็ เอื้อมไปหยิบ น้ำมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ส่วนข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะไกลนิดนึงนะครับฉะนั้นของที่ ยังไม่จำเป็นใช้นะตอนนี้เนี่ย ก็พยายามไว้ข้างหน้านะครับก็จะเก็บของได้ เป็นอีกจุดหนึ่งส่วนตรงกลางนี้นะครับก็จะเป็นสายบันจี้ที่เราเอาไว้รัดของนะครับผมส่วนมากก็จะมีทั้งใส่ไม้พายสำรองนะครับหรือว่าเราจะติด GoPro นะครับก็ล็อกกับตรงบริเวณเชือกตัวนี้ได้นะครับ แล้วส่วนตัวรอบลำเรือเนี่ยก็จะมีเชือกนะครับเอาไว้เกี่ยวอเนกประสงค์นะครับเป็นเชือกผ้าแบบนี้ และในส่วน ห้องโดยสารนะครับ คือผมเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ70กิโลนะครับ นั่งแล้วเนี่ยก็ยังเหลืออีกพอสมควรเลยครับเดี๋ยวเราจะให้น้องที่น้ำหนัก90กว่านะครับลองนั่งดูว่าอึดอัดหรือเปล่าหรือว่านั่งได้หรือเปล่านะครับโอเคเรามาดูในส่วนของบริเวณ legroom นี่นะครับ legroom ก็มีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะเลยนะครับกลางขากว้างๆนะครับก็ยังมีพื้นที่อีกเยอะนะครับผมว่าคนน้ำหนัก90หรือว่าเกือบเกือบ100เนี่ย ใช้งานได้ไม่มีปัญหาเลยและส่วนด้านในนะครับก็จะมีที่บังคับเท้าครับเราก็ปลดตัวนี้นะครับ ดึงขึ้นนะครับแล้วก็ใช้เท้าจริงๆใช้เท้าได้เราใช้ดึงปรับเข้ามา ตามความยาวของขาเรานะครับถ้าเราต้องการจะพาย relax เราก็ยืดออกไปนะครับถ้าเราต้องการจะทำความเร็ว จะชันเข่าขึ้นมานิดนึงแล้วก็ดึงเข้ามาแล้วเราก็ทำการ ล็อกตัวนี้นะครับ ส่วนหางเสือนะครับก็จะเป็นการบังคับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับทั้งซ้ายและขวา ในแต่ละห้องโดยสารนะครับก็จะมีทั้งหมด3ห้องก็จะมีห้องข้างหน้านะครับแล้วก็ตรงกลางแล้วก็ห้องข้างหลังเนี่ยจะมีแผ่นยางกั้นนะครับกันน้ำแต่ละด้านเข้าหากันกรณีที่เราคว่ำหรือว่าน้ำเข้าเรือบริเวณห้องโดยสารนะครับข้างหน้าเนี่ยก็มีโอกาสเปียกน้อยเพราะว่าเรามีตัว คล้ายๆกับเป็นตัวกั้นนะครับ เราจะให้ดูใกล้ๆเห็นไหมครับตัวนี้อันนี้คือตัวกั้น จะทำให้น้ำที่อยู่ในบริเวณห้องนี้เนี่ยจะไม่ทะลุไปถึงข้างใน ส่วนด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ก็มีตัวที่กั้นบริเวณด้านหลังสำหรับเรือนี้ครับสามารถใส่ skirt ได้กรณีที่ไปในที่ที่ผจญภัยนะครับหรือว่ามีความรุนแรงของคลื่นเนี่ยการใส่ skirt ก็จะ safety ได้นะครับแต่ว่าผมเห็นว่าตอนนี้เนี่ยน้ำทะเลค่อนข้างนิ่งนะครับแล้วก็มีโอกาส คว่ำได้น้อยก็เลย ให้มัน relax นะครับก็เลยไม่ได้ใส่ skirt มาแต่ว่าเราใส่ชูชีพนะครับเพื่อความปลอดภัยและอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเรือ touring ที่พายระยะไกลนะครับตัวช่วยมากๆคือหางเสือนะครับวิธีการเอาหางเสือขึ้นลงเนี่ยเราทำการดึงหางเสือนะครับเพื่อตอนนี้ผมทำเอาลงอยู่ผมจะดึงขึ้นมานะครับ หางเสือจะตีขึ้นมา โดยที่เราดึงปุ่มตัวนี้นะครับ ถ้าต้องการให้หางเสือลงไปทำยังไงนะครับ ก็ดึงอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ดึงขึ้นปึ๊บ หางเสือก็ จะลงน้ำนะครับ ง่ายๆเลย แค่ใช้ นะครับ เชือกที่อยู่ตรงด้านข้างนี้เอง ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเกาะโหลนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีกไม่ถึง 50 เมตรนี้เอง